สวัสดีครับวันนี้ Drive Tripper เรามารีวิว New Camry นะครับมีการปรับปรุงทั้งภายนอกและก็ภายในรวมถึงการปรับเปลี่ยนยกเลิกเครื่องยนต์ 2.0 มีเฉพาะ 2.5 ครับ คันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน รุ่น 2.5 พรีเมียมเรามาดูการตกแต่งภายนอกที่มีการปรับโฉมนะครับอันดับแรกนั้นก็คือเรื่องของกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ จะมีลักษณะของสีดำเงาและที่เด่นชัดก็คือเราจะเห็นที่กันชนนะครับ มีสีบรอนซ์สีเงินอยู่ที่มุมทั้งสองฝั่ง มีความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว เปลี่ยนวัสดุที่ไฟท้ายครับ จะเป็นสีแดงทั้งด้านบนและด้านล่างส่วนตรงกลางนั้นเป็นสีขาว ส่วนด้านข้างตรงนี้เป็นรมดำภาพรวมการเปลี่ยนแปลงของภายใน จะเห็นว่ามีลายไม้ แบบใหม่นะครับบริเวณคอนโซลหน้าแล้วก็ คอนโซลกลาง หน้าจอวิทยุ ก็ปรับมาเป็นแบบลอยตัวนะครับแผงประตูสีดำวัสดุบุนุ่มทั้งที่ข้อศอกแล้วก็ที่พักแขน เปลี่ยนวัสดุที่แผงควบคุมนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำด้านตกแต่งเพิ่มความหรูหราโครเมียม ที่ข้างของแผงประตู เบาะเป็นสีดำครับ ปรับไฟฟ้า โดยมีแถบลายน้ำตาลอยู่ตรงกลางนี้ด้วย เปลี่ยนวัสดุที่พวงมาลัยครับ ก็จะมีลายโครเมียม ตกแต่งที่ก้านพวงมาลัย วัสดุหุ้มหนังอุปกรณ์มาตรฐานก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay และ Auto Android แล้วก็มีระบบ T-Connect ซึ่งสามารถที่เชื่อมต่อรถกับมือถือของคุณนะครับมีฟังก์ชันต่างๆมากมาย รถระดับผู้บริหารนะครับ เบาะด้านหลัง โอบนะครับบุ๋มลงไปนะฮะเห็นว่าบุ๋มลงไปรับกับสรีระ ด้านหลังมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับ มีช่องแอร์แยกส่วนด้านล่างเป็นช่อง USB ฝั่งนี้มีปรับเอนแล้วก็เดินหน้าถอยหลังสำหรับผู้โดยสารนะครับ อันนี้เป็น เรื่องของช่องวางแก้วน้ำ การเก็บรายละเอียดของด้านท้ายนะครับมีหุ้มวัสดุพลาสติก ที่ก้านฝากระโปรงท้าย ด้านล่างด้านใต้ฝากระโปรงท้ายนี่ก็มีวัสดุบุให้อย่างเรียบร้อยห้องสัมภาระขนาดกว้างและมีช่องเชื่อมต่อไปยัง ผู้โดยสารด้านหลังครับ จุดขอเกี่ยวสัมภาระแล้วก็เกี่ยวตะข่าย ระบบความปลอดภัยก็มี Blind Spot นะครับเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS นะครับแล้วก็เพิ่ม ระบบตรวจจับคนและคนขี่จักรยานแล้วก็เพิ่มระบบควบคุมและ ปรับลดความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed สามารถลดความเร็วอัตโนมัติขณะเข้าโค้งรวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน มีระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลังได้มีการยกเลิกเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรไปนะครับจะมีเฉพาะเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร ขนาดพลังนะครับ209 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที มีวัสดุเก็บเสียงใต้ฝาห้องเครื่องรวมถึงเปิด ฝาห้องเครื่องก็มีค้ำโช้คให้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เบามือยิ่งขึ้นครับ จากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 เรามาต่อกันที่ รุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมชุดแต่ง Modellista สำหรับรุ่นไฮบริดนั้นก็มีการลบในส่วนที่เป็นสีฟ้าของไฟด้านหน้าออกไปให้เป็นไฟขาวครับ ส่วนชุดแต่งนั้น Modellista ด้านหน้าที่เห็นได้ชัดก็คือชุดของ Aero Part สปอยเลอร์หน้าที่ยื่นออกมานะครับเหมือนลูกศรเป็นโครเมียมสปอยเลอร์นี่มีขนาดใหญ่นะครับมีคำว่า Modellista ประจำรุ่นอยู่ด้วย ชุด Aero Part ด้านข้างเป็นของ Modellista รวมถึง กันชนท้ายด้วยนะครับแล้วก็มีแนวโครเมียมสปอยเลอร์ท้ายสีดำ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร ไฮบริด Dynamic Force ผสาน 2 พลังมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 Dynamic Force ทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัติให้การตอบสนองเต็มกำลังแล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร สวิตช์ control นะครับ เริ่มที่ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์สีฟ้า ปุ่มเปิดฝา เติมน้ำมัน ปุ่มเปิดฝาท้าย กล้องมองรอบคันระบบการทรงตัวและไฟหน้าอัตโนมัติ อยู่ในระนาบเดียวกันง่ายต่อการ control คันนี้เป็นรุ่น 2.5 สปอร์ต ตกแต่งสีดำ โครเมียม มันเงาล้ออัลลอย เป็นอีกดีไซน์หนึ่งครับ คันนี้เป็นรุ่น 2.5 HEV Premium Luxury นะครับ กล้องมองรอบคันครับ จะเห็นว่าเป็นตัวรถเลย หมุนไปมารอบคัน สามารถปรับตำแหน่งการมองได้ อันนี้มอง ลงไปที่พื้นแล้วเมนเห็นว่า ตัวรถเห็นล้อรถนะครับ จะเป็นแนวของล้อรถ ให้ดูเป็นแบบ 3 มิติ อันนี้มองมุมมองได้หลากหลายเต็มคันครับ ขณะเดียวกันสามารถสั่งหยุดได้ และเลือกสีรถ ตัวถังสีรถเลือกได้นะครับ เพื่อความชัดเจนหรือความชอบของผู้ขับขี่ครับ การพวงมาลัยด้านซ้าย เบาเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็คุยโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งความเร็วของระบบ Cruise Control เตือนการชนด้านหน้า และจุดนี้ก็คือ การที่ให้รถอยู่ในช่องทาง ให้เห็น texture กันชัดๆอีกนะครับ เป็นเหมือน ลายไม้มีฮีตเตอร์ หรือที่ทำความร้อนที่เบาะด้วยนะครับ ก็มีปุ่ม EV Mode เบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า สามารถปรับการขับขี่ได้เป็นโหมด Eco Normal และ Sport ในขุมพลังไฮบริด และตรงนี้ก็คือที่ชาร์จไฟ แบบไร้สาย คอนโซลจะเห็นว่า ยังมีการตกแต่งด้วยสี Piano Black มาดูที่หน้าปัดครับ หน้าปัดยังคงความทันสมัยอยู่นะครับ แบ่งซ้ายขวาตรงกลางก็มีรายละเอียดต่างๆ ให้อย่างครบถ้วน เพียงกดปุ่มเข้าไปนะครับ แผงสั่งการดิจิตอลก็จะเรืองแสงขึ้นสำหรับผู้โดยสารด้านหลังไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เลื่อนเบาะหน้าเลื่อนเบาะเอนเข้าไปด้านหลังนะครับสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยการปรับอุณหภูมิ ปุ่มตรงนี้ก็คือม่านด้านหลังนะครับม่านกันแดดการเลือกเสียงเพลงการเพิ่มลดเสียงก็ปรับได้จากตรงนี้เลยครับ ยังไงก็ต้องไปดูที่โชว์รูมนะครับว่าออปชั่นต่างๆนั้นตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากน้อยแค่ไหนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพี่ชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ